วิ่ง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 นะครับฝึกนั่งนะครับผมโอ้เร็ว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 ขาสั้น สวัสดีครับพวกผมช่องงานเกษตรนะครับผมวันนี้ก็ได้มาอยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้มาออกกำลังกายนะครับผมพา น้องหมามาวิ่งเล่นนะ สวัสดีครับลูก นี่นะ นี่ก็ชื่อลูกเต่านะครับ อายุ3 เดือนนะครับไปมา เร็ว วิ่ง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  วิ่ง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 ได้ออกกำลังกายนะครับ ช่วงเช้าบรรยากาศนะครับผมดูครับ บรรยากาศดีมากนะครับข้างนอก ไปเร็ว เมื่อยยังเมื่อยยัง เหนื่อยยัง ติดคนมากนะครับ นั่งลงนั่งลงนะเราก็จะมาฝึกเบื้องต้นนะครับฝึกนั่งนะครับผมฝึกคอยนะครับ เด็กๆฝึกง่ายนะครับไปวิ่ง ไปเดี๋ยวพาน้องหมาวิ่งก่อนมาเร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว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 ขาสั้นเร็วเร็ว ไง ดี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  นะเยี่ยม คอยนั่งนั่งนั่งลงนั่งลง